เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่ครับบ้านสวยบรรยากาศดี พื้นที่กว้างขวางเลยครับร่มรื่นตัวบ้านก็พร้อมอยู่ได้เลย เนื้อที่ถึง 90 ตารางวาครับ ใกล้สวนสัตว์ ใกล้วิทยาลัยใกล้โรงเรียนใกล้ตลาดใกล้ร้านค้าขับรถแค่ 5 นาทีถึงเลย เหมาะกับการอยู่อาศัยพักผ่อนหย่อนใจครับเงียบสงบร่มรื่นไม่แออัดไม่วุ่นวายแต่ไม่ห่างไกลแหล่งความเจริญ ภายในตัวบ้านมี 2 ห้องนอนครับสวยๆ 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว พื้นที่กว้างขวางแต่ละห้องสวยสะอาดนะครับพร้อมอยู่ครับ บ้านสภาพดีมาก ถนนหน้าบ้านกว้างถึง 10 เมตรเลยนะครับ รถวิ่งสวนกันได้สะดวก น้ำไฟสะดวก มีพื้นที่เหลือรอบบ้านไว้ปลูกต้นไม้ปลูกผลไม้ได้สบายๆ พื้นที่เหลือเยอะทำประโยชน์ได้เยอะครับ ราคาเพียง 1,950,000 บาทครับ บ้านเดี่ยวสภาพใหม่พร้อมอยู่ อยู่ใกล้กับเทคนิคสุรนารีครับ จังหวัดนครราชสีมา ท่านใดกำลังมองหาที่หาบ้านโซนนี้อยู่ก็ไปดูสถานที่จริงกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่เขาเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ